สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้ผมมีของดีของมีเรื่องราวมาให้ชมกันองค์หนึ่ง นี่เลยครับ เหรียญหลวงพ่อเกษม รุ่นชนะศึกชายแดน ปี 28 พี่ๆดูความสวย ความขลังของเหรียญองค์นี้สิครับ ผิวเดิมๆเลยนะเนี่ย ดูง่ายมากๆ แล้วที่มาที่ไปของเหรียญรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา คือคนสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ คือท่านพลเอกชวลิตดวงใจยุทธเลยนะ สมัยนั้นท่านตั้งใจทำเหรียญรุ่นนี้ เพื่อแจกทหารพรานโดยเฉพาะเลยครับ ที่เขาต้องไปทำงานเป็นทหารชายแดน เสี่ยงภัยกันอยู่ทุกวัน แล้วคิดดูสิครับว่า พอท่านไปขอให้หลวงพ่อเกษมเสกให้ ท่านบอกว่าไงรู้ไหมครับ ท่านบอกว่า ทหารตำรวจเป็นผู้เสี่ยงภัย เราต้องมนให้เต็มที่ โอ้โห แค่ได้ยินคำพูดของหลวงพ่อก็กินขาดแล้วครับ ท่านตั้งใจเสกให้แบบเต็มๆ ไม่มีกักเลย แล้วพอทหารเขาเอาไปใช้กันจริง ๆ ประสบการณ์ก็ตามมาเลยครับ ไม่ได้มีเรื่องปาฏิหาริย์หวือหวานะครับ แต่เป็นเรื่องที่อุ่นใจมากๆ ทหารหลายคนบอกว่าพกเหรียญนี้แล้วใจมันนิ่ง รู้สึกปลอดภัย ไปลาดตระเวนที่ไหนก็แคล้วคลาดตลอด จนเขาเรียกกันติดปากเลยว่า เหรียญแห่งความปลอดภัย คือพกแล้วมั่นใจว่าได้กลับบ้านแน่ ๆ ประมาณนั้นเลยครับ นี่แหละครับ เหรียญที่ไม่ได้มีดีแค่สวย แต่ข้างในนี่เรื่องราวแน่น ๆ เลย เป็นของที่ผู้ใหญ่สร้างด้วยความตั้งใจดีจริง ๆ ครับ วันนี้ผมมีมาแบ่งให้พี่ ๆ ไม่เยอะนะ สภาพก็ตามที่เห็นในคลิปเลยครับ สวย ๆ เดิม ๆ แบบนี้เลย และการันตีแท้ทุกองค์ พี่คนไหนสนใจอยากได้เหรียญแห่งความปลอดภัยไปบูชาติดตัวนะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ผม หรือทักบ้านเขียวมาคุยกันได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าส่งนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ส่งฟรีครับผม ทักมาคุยกันได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ของดีๆ เรื่องราวเยี่ยมๆแบบนี้อยู่ไม่นานจริง ๆ ครับผม ขอบคุณมากที่แวะมาชมกันครับ สวัสดีครับ